พระราชพิธีอภิเษกสมรสระหว่างเจ้าฟ้าชายมังคละมณีวงศ์ พระราชโอรสในพระเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ ซึ่งประสูติแต่เจ้าจอมอินคำ กับเจ้าหญิงฉวีวรรณสว่าง พระธิดาในองค์มกุฎราชกุมารสว่างวัฒนา และเจ้าหญิงคำผุย พระชายา จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่นครหลวงพระบาง พระราชพิธีเริ่มขึ้นในช่วงบ่ายของวัน เจ้าสุวรรณภูมานายกรัฐมนตรีมาถึงงานในชุดสูทสากล พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ที่สวมเครื่องแบบประเพณีเต็มยศ ตามด้วยพระญาติผู้ใหญ่อาทิ เสด็จเจ้าอุปราชเพชรราช สมเด็จเจ้ากรมพระวังเศรษฐา สมเด็จเจ้าราชสัมพันธวงศ์ศรีเฉลิมศักดิ์ และเสด็จเจ้าบุญอุ้มณจำปาสัก ผู้ตรวจราชการต่างพระเนตรพระกันพระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิต ตามด้วยแขกผู้มีเกียรติจากต่างประเทศ ได้แก่ คณะทูตจากสหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส ไทย อินเดีย อิตาลี เวียดนามใต้ เดนมาร์ก พม่า และโปแลนด์ ซึ่งต่างเดินทางมาด้วยรถยนต์ขนาดเล็กหลายคันที่ข้าหบดีชาวจีนและผู้มีอันจะกินในเมืองหลวงพระบาง อาสานำรถของตัวเองมาขับเวียนรับส่ง ขณะที่ลูกๆของพวกเขายืนเรียงรายอยู่ตามถนน คอยส่งเสียงเชียร์เมื่อรถของครอบครัววนกลับมาอีกครั้ง เวลา สิบห้านาฬิกา พิธีแห่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวออกจากวังที่ประทับได้เริ่มขึ้นโดยมีช้างหลวงนำขบวน ตามด้วยขบวนทหารวัง ขบวนข้าราชบริพารเชิญพานพระขวัญ จากนั้นจึงเป็นขบวนเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวพร้อมพระสหาย ในการนี้เจ้าฟ้าชายมังคละมณีวงศ์ทรงฉลองพระองค์ผ้าเยระบับลาวสีตองอ่อน ประดับสังวาลคำดอกเหลี่ยม เสด็จออกจากวังพระพันปีหลวงมายังพระบรมมหาราชวังเป็นขบวนแรก จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหญิงฉวีวรรณจึงเสด็จออกจากวังหัวตลาด ในฉลองพระองค์ผ้าเยระบับเทศสีดำเชิงปักดิ้นทอง พระภูษาและพระทรงสะพักสีแก่นมะขามปักดิ้นประดับแผ่นทองดุลลาย ทรงสร้อยสังวาลและมังกุฎกษัตรีแบบล้านช้าง ทำจากผ้าไหมสีแดง บุทองคำฉลุลาย เกล้าพระเกศาด้วยสายสร้อยคล้องเก้าทองคำประดับดอกไม้ไหว ส่องแสงสะท้อนรับกับแดดยามบ่าย งามดุจเทพสตรี เคลื่อนขบวนตามถนนสายหลักของเมือง มุ่งสู่พระบรมมหาราชวัง โดยมีเด็กนักเรียนยืนอยู่ริมทางคอยควบคุมฝูงชนที่มาชมพิธีอย่างล้นหลาม ที่เชิงบันไดหลักพระมหามณเฑียร เจ้าบ่าวที่มาถึงก่อน ทรงรอรับพระคู่มั่น และพาเสด็จขึ้นไปยังห้องพิธีการที่ปีกซ้ายของพระราชวัง อันเป็นสถานที่จัดพระราชพิธีบายศรีมัดข้อพระกร คู่บ่าวสาวกราบถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิต และสมเด็จพระราชินี ผู้เป็นเจ้าโคตรลุงตา จากนั้นถวายคันสมมาเครื่องราชสักการะแด่ทั้งสองพระองค์ พร้อมด้วยสมเด็จเจ้าฟ้าชายสว่าง มกุฎราชกุมาร เจ้าหญิงคำผุยพระชายา และพระญาติผู้ใหญ่ในพิธี จากนั้นพราหมณ์ถวายพระราชบายศรีแก่คู่สมรส พราหมณ์คนแรกร่ายพระเวทมัดข้อพระกรถวายพระพรชัยมงคลให้ทั้งสอง มีความสุขความเจริญและความรุ่งเรือง ส่วนพราหมณ์ที่เหลือถวายพระกยาหาร สุรา และไข่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งอาหารมื้อแรกของคู่สมรส เพราะมัดข้อพระกรถวายพระพรชัยมงคล เสด็จพิธีบายศรีทูลพระขวัญแล้ว เอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรทำหน้าที่คณบดีคณะทูต อ่านสุนทรพจน์แสดงความยินดีต่อคู่บ่าวสาว องค์มกุฎราชกุมารสว่างวัฒนา ส่งตอบขอบคุณในฐานะผู้แทนพระองค์ เสร็จแล้วจึงจัดขบวนแห่คู่สมรสใหม่ ออกจากพระบรมมหาราชวังไปยังเรือนหอที่วังหัวตลาด เป็นอันเสร็จพระราชพิธีมงคลสมรสแบบลาว ก่อนจะมีงานเลี้ยงกลางคืนแบบตะวันตกอีกครั้งที่พระบรมมหาราชวังในช่วงค่ำของวัน